ดูศาลาดิ
เขาถูกสิบแปดล้าน
ไปถ่ายศาลาด้วยไปถ่ายศาลาด้วย
สิบแปดล้านบ่ปู่
แม่นสิบแปดล้านไปถ่ายศาลา
เขาสั่งศาลาให้หลังหนึ่ง
แม่นศาลา เบิ่งไปเบิ่งไป
ว้า
สองหนึ่งห้าศูนย์ก็กลับเอาเป็นห้าหนึ่งศูนย์เนาะ
เบิ่งไปเบิ่งต้องไปเห็น ของจริงยังหู
แล้ว
นมัสการกับปู่
ครับนมัสการครับปู่คร
อืม
จ้
ับ
อืม
าเมื่อนี้เจอปู่โดยบังเอิญเนาะค่ะปู่ต้นตำรับปู่สายเขมรเนาะ
โอ้ ถือว่าโชคดีนะครับ อาจารย์สายเขมร
อาจารย์สายเขมร
อ่า โอ้ยมาเยี่ยมมายามเพิ่นมา
ค่ะ
ครับ
วัดจานดาว
อืมอาจารย์ยังอยู่ที่เดิมอยู่ใช่ไหมครับปู่อาจารย์อืม
เออ อ่าอยู่หมู่เก่าน่ะอยู่ถ้ำลำไยเฮาเก่าน่ะ
โอ
เพราะว่าหันบ่ได้ออ้กช่องจักเทียเนาะ
เอ้ ย้ายออกอ่าย้ายออกพุ่นละดอนป่ากล้วยเฮามาแต่โดนแล้ว
ครับ
โดนป้ากล้วยตะกี้ก็ดังเลยเนาะปู่
โอ้ดังดัง
อ่า ดอนป่ากล้วยจนได้ย้ายหนีมาพุ่นน่ะ
ครับ
จ้า
เนี่ย
ปล่อยเป็นออกเลยนะปู่เนาะ
อ่า ปล่อยคือออก
โอ้ยคือออก
โอ้โ
อ่าปล่อย
เมื่อนี้
ห
คือออก
ปู่หยุดมาโดนเนาะค่ะกับ
อ่า
กี่ปีแล้วครับปู่ครับ
เมื่อนี้บังเอิญ
ฮะ สามปี
สามปีพร้อมกันนะ
คือคือไม่ปล่อยเลยใช่ไหมครับสามปีเนี่ยครับปู่
อ่า
แนวทางเนี่ยครับ
บ่ปล่อยเลยมีแต่บอกเขาเจ้าธรรมดา ผู้ใดไปวัดก็บอกไปธรรมดา
อืมบอกเฉพาะคนไปวัด
ครับ
นั่นล่ะซุมเขาเจ้าไปวัดไปบิณฑบาตก็บอกเขาเจ้า
โอ
นำไปบอกก็บอกเขาเจ้า
้ ครับ
อืม เอาชูทางเขาเจ้าอยากได้หยังก็บอกเขาเจ้าไป
ครับตอนตอนนี้วัดเรากำลังสร้างอะไรครับปู่ครับ
นะ ตอนนี้ ก็สร้าง เฮาก็ ชื่ออิฐมีแต่อิฐประสานอยู่วัดมีแต่อิฐประสาน ใส่อิฐประสานแอม กำลังใส่ลูกโป่งขึ้นแอมนะ พอดีมาเจอช่อง YouTube นี่โอ้มีแต่ลูกศิษย์เก่าๆใหม่ๆก็มา
จ้า
ครับผม
เห็นหลายคนเนี่ยเบิกทรัพย์หน้าขี้โอปออันนี้ไม่นั่งอีกนะ
จ้าเจ๊ดำค่ะเจ๊ดำพารวย
เจ๊ดำ ฮะ
เจ๊ดำพารวย
ครับนี่สายฝนครับ
ดำมาด้วย
อ่าสายฝนอัน
ผมสายฝนกับ
ค่ะ
นั้นเด้
ฟ้าใส
อันป้าใจเอา
ฟ้าใสพารวย
ฟ้าใส
มาเจอกันโดยบังเอิญเลยนะปู่เนาะ
เจอโดยบังเอิญ
โอ้บ่บ่ได้คิดคิดเด้มันบ่พอ YouTube บ่ซั่นพ่ออีหลีก็ได้เอาคันพ่อก็จำเป็นแหละเฮ็ดจังได๋
ตาได้ ได้ยินแต่
อ่า
ค่ะ
มันบ่ออกตัวที่บอกไปออกตัวใหม่ซั่นตัวมันสิไปยากเนาะ
ข่าว
อ่า
ปู่เขมรในตำนาน
ฉายาเก่าบ่ออกตัวนี้ก็ออกตัวใหม่ซั่นน่ะเนาะ
จ้า
ครับ
อ่า
เบิกทำมากินเนาะ
เดี๋ยวนี้ยังทำขันน้ำมนต์เหมือนเดิมอยู่ไหมครับปู่
ให้ก็คันน้ำมนต์
อืม
โอ้เป็นจังไดปู่
อู้
เด็ดกว่านั้นอีก
คักกว่านั้นอีก
เด็ดก็ได้อีกถามตาเบิ่งพุ่น
แดงยัง
โอ้
สวดขึ้นแดงจึงครึ่งพุ่นเลข
ครึ่ง แดงครึ่งอืม
โอ้
ถามตาเบิ่ง
อันนี้ขันน้ำมนต์เรา
อ่า
เข้าตลอดเลยบ่ปู่หันบ่ได้ออกซ่อง
เฮ็ดเฮ็ดได้เฮ็ดได้หมดอ่า แม่นบ่ออกซ่องเด้โยมออกซ่องมันก็ก็ธรรมดานะ
มันดังคักมาเนาะ
อ่า คือว่านั่นน่ะ
ค่ะอันนี้ก็
อืม
โอ้ยเป็นบุญของลูกหลานล่ะเด้พ่อ
ไทสุมเสา ไทสุมเสาเขาเจ้ามาเลี้ยงหมากไม้มื้อก่อนมันออกศูนย์น่ะเนาะ
ครับ
จ้า
มื้อก่อนออกศูนย์ก็พอดีเลี้ยงหมากไม้แล้วเพิ่นก็ได้ส้นส้นเติมโลดเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
อืม
เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นว่าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ว่าซั่นบาดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าเอ้าคันเลขออกนี่
อืม อืม
คันเบิ้ลเลขงวดนี้มันสิเบิ้ลว่าซั่นเบิ้ลหยังแล้วว่าซั่นเบิ้ลแปดแปดว่าซั่นแปดนอนลงเด้อซั่นก็ได้ว่านะ
อืมเป็นศูนย์ศูนย์
แม่นบัดนี้ก็มื้อ
อืม
วันที่หนึ่งก็เลยบอกโยมเพิ่นว่าเลขงวดนี้มันออกศูนย์ศูนย์เด้อก็เลยบอกว่ามันออกศูนย์ศูนย์
ออก
ครับ
ออกออกดีนั่นมีมีผู้ยืนยันอยู่ตานั่นตาเราก็อยู่นำ
อีหลี จ้า
อืม
อยู่วัดนั่นอยู่วัดถ้ำลำไยเฮาน่ะ
ครับ
สิเฮ็ดสิสร้าง
งวดนี้ได้ปูบัดนี้
เอาเอาไปเอาพากันเอาไปปลดหนี้ปลดสินซะก่อนเหลือหมู่เจ้าเขาสิเอาดอกโยม
โอ้บอกเขาคักสร้างบ่พอเนาะงวดที่แล้ว
อ่า อ่า อ่า
อืม
น่ะ เอาไปปลดหนี้ปลดสินเนี่ยซะก่อน
งวดนี้ตำไปปูงวดนี้
งวดนี้
พุ่มอยู่
งวดงวดนี้งวดนี้ก็ว่าก็ว่ามันสิแม่นก็จักสิแม่นบ่แม่นเด้แต่ว่ามันสิเป็นเลขตัวเก่าว่ะ
อื
มื้อนึงมันออกอีหยังมื้อนึง
ม เอาว่าม่อนปูเขียนให้แล้ว
อ่ามื้อนึง
ห้าหนึ่ง
บาทนี่
ห้าหนึ่ง
อ่ะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์กับห้าหนึ่งครับปู่
เจ็ดศูนย์ศูนย์กับห้าหนึ่ง
อืม
อ่ะพากันเขียนเอาโลดบอกกับปากนี่แหละบ่ต้องไปนี่มัน
ครับ อืม
เขียนเอา
อืมเขียนเอาเลยเนาะค่ะ
เขียนเอา
อ่าเขียนเอาโลด ออกก็ออกบ่ออกก็แล้ว
พุ่มพุ่มอยู่หันตำเอาเลยบ่ค่ะ
ครับ
แม่นอ่า
ปูทางปู่สายเขมร
สายเขมร
อ่า เขียนเบิ่งเอาค่ามันหมัน
อืม
ครับ
ถ้ำลำใหญ่เนาะ
ก็คือว่ามันสิเป็นตัวเก่ามันสิแม่นบ่ อ่า
โอ้ยเขียนเอาเลยนะครับ
ค่ะ
เขียนเอาโลด เลขสามตัวหั่น เลขสามตัว หนึ่งห้าศูนย์
อืม
อืม
หืม
นั่นน่ะเลขสองตัวหั่นเลขสองตัวหั่น หกสองห้าสองเขานั่นแหละ
อ้าวหกสอง
หกสองห้าสอง
ห้าสอง
อืม อืม น่ะฉะนั้นแหละ
กลับหัวเนาะเก้าสอง
โอ
อืมอย่าไปกลับห้ลายอย่าไปกลับหลายเอาอย่าไปพี่นี่เขาเจ้าเจ้าผู้สิใส่ปัญญาเอา
อืม
อืม
กลุ่มให้
ตรงตรง
พิจารณา
เลย
เลย
เบิ่งเอาทุกคน
ซ้ำนี่แขนแขน
อืม
ปูฝันฝันดีบ่ปูบัดนี้
บ่ต้องเอาหลายตัว ก็ว่ามันฝันอยู่นั่นล่ะนั่นละตัวนั่นละตัวเน้นเอาตัวเดียวตัวเดียวอย่าไปตีแล้วกรอบว่านั่น
ฝันจังไดเนาะปู
ฮะ
เอาแต่หกสองหันตัวนั้นกันไว้ห้าสองหัน
หึ อ้าวติ
หกสองตัวเดียว
อ่าหกสองตัวเดียวเลย
เอา ระบายไปเลย
อ่า
โอ
หกสอ้งตัวเดียวเลยอืม
แขนแขน
ต้องเอาหลายตัวสามตัวก็ซ้ำนั่นละพากันปีนเบิ่งเอา
เน้นเน้นตัวเดียวเลยนะครับหกสอง
ปีนเบิ่งเอาเด้อ สามตัวพากันปีนเบิ่งเอา
ครับ
หนึ่งห้าศูนย์
ปีน เออกันเอาบอก หนึ่งห้าศูนย์เขาก็เอาห้าหนึ่งศูนย์นั่นน่ะรวดนั่นน่ะ
ห้าหนึ่งศูนย์
อืม
แม่น
นะครับ
แขนแขนปูใส่เบอร์เก้า
โอ้ ตัวแดงเลยเหรอครับปู่
ฮะ
ตัวแดงเลยไหมครับปู่
เออตัวใดก็เอาไปขั้นตัวแดงมันสิเกินไป
เอาเกินไป
คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่าพี่แล้ว
อ
เออืปู่ซ้ายเขมรถ้ำ
ม
อ่า
ลำไยกลับมาอีกแล้ว
เปิดตำนานเลยนะครับนี่
อ่า
เปิดตำนานไหม
อ่า
เอาปู
อันกันถือเฮ็ดจังไหนนี่ปูไปหาได้บ่นี่
ว่า ฮะ ขั้นไปก็จะไปหลายหลาย
จะไปแล้วเลย
ซ้ำนี่แหละไปซ้ำนี่แหละ
อืม
อืม
ไปซ้ำ
ไปซ้ำนี่
จะไป
นี่แหละพอดี
แหละบ่ให้เกินนั่น
หลายๆขั้นถือก็ไปตัวนี้มันถือแล้วล่ะเลขมันถือซะมันละ
อืมเนี่ยให้มันกันยังไป
ครับ
ไปซ้ำนี่อนุญาตไปซ้ำนี่
อื
อ่า
อ่า
จะไป
ม
ซ้ำนี่
หลายๆ
บ่ต้องไปไล่
อ่า
ไปมันมัน
ว่าติ
เดี๋ยวยึดร่วมกันยึดร่วมกันเนี่ย
วุ่นวาย วุ่นวายได้โยม
ครับ
ครับ
วุ่นวาย
ไปหลายเขาสิว่าเนาะปูเนาะ
แม่นอยู่ครับ
อ่าแนวความนั่นความนี่กับผู้มักเอาแต่ผู้มักผู้มักกะซื้อผู้บ่มักกะอย่าซื้อเด้อโยมเด้อ
ครับ ครับ
อืม
ค่ะเป็นแนวทาง
เอาสมัยก่อนนี่
อ่า
ถูกติดกันนี่หลายงวดเลยนะปู่เนาะ
เอาก็โอ้บัวไปทายนี่
โอ้ยนับไม่ถ้วนเลย
แม่นอยู่ครับปู่
นับไม่ถ้วนเลยสองปีสามปีติดก่อน
โอ้ยน้ำปูนั่นข่าวสุวา
อ่า
เพราะทำได้
สุวาด
อ่า
กับก็ได้
เบิกทรัพย์ก็ค่อยถือไปนำเด้
ใช่ไหมครับพ่อ
อ่า
ตะกี้
ทำได้
อืมอืม
บักได้ที่หมดกัน
โอ้สิบงวดเลยเหรอพ่อ
ป้อมไปเลยเออที่หมดไปเลย
นี่ถามตาเบิ่งแม่ตอนบ่ออกตอนตอนบ่ออก้คลิปมัน
ปาดสิบงวดโอ
ไปเลย
เห็นบ่
วัดป่าถ้ำลำไย ถูก
ถามตาเบิ่งแม่
ดังแชมป์เลยนะคนแน่นวัด
สองปีสามปีติดติดกัน
สิบงวดซ้อนนะครับ
แต่ว่าที่หมดก่อน
สามตาเบิ่งแต่แม่
ปาดเมื่องวดเมื่องวดเมื่อกี้ศูนย์ศูนย์เหรอครับ
มัน
ศูนย์
ปู่
มันหมด
ศูนย์
เอาเขาถูกสิบแปดล้านก็นั่นนี่แหละ
เลย คุณตัวเดียวเลย
ศูนย์ศูนย์
ได้ยินไหมสิบแปดล้านปีปีก่อนนั่นน่ะ
สิบ สิบแปดล้าน
ไอ้ที่แปดล้านเลย
เออก็สร้างศาลาให้ไง
เออ
ปาด
ผู้หนึ่งก็มาถือสิบสองล้านอีกนี่
โธ่
อ่าก็
โอ้
โอ
มาถูกอีกสองล้าน
ยสองล้าน
้
อ่า ถูกสิบสองล้านนี่ก็แต่เขาเขาก็เงียบๆ
เขาก็เนี่ย เมื่อนึง เมื่อนึงกับศูนย์ศูนย์เมื่อนึงไข่ก็เจ้าศูนย์ศูนย์นั่นน่ะให้ศูนย์ศูนย์
ครับ
ตามหลักหันตามหลักหันที่ที่ที่ได้มาได้มาหันให้เข้าเจ้าหัน เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์
ครับ
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ก็ชื่อแต่เจ็ดเก้าแม่นบ่อ่าเจ็ดเก้ากับศูนย์ศูนย์ก็เท่านั้นตัวแม่นบ่กับเก้าศูนย์ก็เลยบอกเมื่อสุดท้ายเพิ่นบอกว่าเลขสิออกศูนย์ศูนย์เด้อก็เลยบอกก็เลยออกไปศูนย์ศูนย์นั่นน่ะ
ครับ
มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะแนวเนาะอ่า คันเพิ่นซอยเฮาก็สิได้ได้เฮละเรามีส่ำนั้นนะ
อืมครับเนาะ
อืม
ชื่อหลายตัวหลายเปลียงเงิน
ครับ
อ่า
เอาแขนๆเลยเนาะ
เอาแข็งๆ
อ่าเอา
ปู
เลยนะปู่เนาะ
ตัวเดียวนะเอาหกสองหั่นน่ะ
หกสองนี่คือเด่นเลยนะปู่
อันเป็น
อ่าหกสองน่ะ
เป็นเลขอิหยังก็ปูเลขเลขนั่งเอาบ่ค่ะปู
ฮะ บ่อัน เลขตัวนี้ที่โยมเพิ่นเอามาเลี้ยงเนาะบ่เพิ่นเอามาเลี้ยง เพิ่นเอาหมากไม้มาเลี้ยงมื้อวันพุธ
จ้าเลี้ยงพุ่ม
มื้อวันพุธเออเพิ่นมาถามเลขเลขเล่าแล้วก็มาถามเลขไทยพร้อมก็เลยบอกเพิ่นไปเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์บอกเพิ่นไปนะมันออกหนึ่งศูนย์งวดน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เลขเล่าเลขเล่าว่าหันไหม
จ้าแม่นแม่น
อ่า
เลขไทยก็ออกศูนย์ศูนย์
แม่นเลขไทยก็เลยบอกศูนย์ศูนย์ก็บอกเพิ่นว่าเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์นั่นแหละมันก็ออกหนึ่งศูนย์เลขเล่า
อืม ค่ะ
บัดนี้เมื่อคืนนี่เขาเจ้า เมื่อวานนี่เขาเจ้ามาขอขอว่าขอเลขเล่าก็ได้สองหาระวังจะสองหาเด้อสองหามันออกหยังบัดออกหาหา
ครับ
ออก
มันก็สองหาก็ยังบ่สองหากันยัง
ห้าห้าอืม
อืม
โอ้มันหาสองตัว
ห้าสองตัว
สองตัว
อืม
ถามตาเบิ่งแต่แม่น่ะตาก็เล่นนั่นน่ะ
งวด
ระวังจะสองหาเด้อก็บอกเด้
รัฐ บาดนี้เลขไงเฮาตัวเดียวแขนแขนตัวใดก็ปู
อ่า หกสองอ่ะรู้ล่ะ
ของง่ายๆ
หก
หกสอง
โอ
สอง
อ่า
อ่าต้องเรียน
ตัว้ใดกับปู
หกสองกันน่ะเล่นโลดหกสอง
ต้อง
ลองหาสองคน
ไปจับลอตเตอรี่ไว้
หกสองแขนแขนเลย
อ่า
ตัวรองห้าสองใช่ไหมปู
นั่นแหละ เออตัวร่องหาสองจะเล่นหกสองน่ะไว้
โอ
อ่าเลขเล่นหกสองไว้เลข้ เลขกันเล่นหกสองไว้ขั้นซื้อเลขสามตัวเด้อขั้นซื้อเลขสามตัวหันห้า ไอ้หนึ่งห้าศูนย์เฮาเล่นห้าหนึ่งศูนย์ไว้เด้อ
ห้า
เล่นห้าหนึ่งศูนย์ไว้นั่นละ
ไปกับ
นั่นแหละครับ
กลับไปกลับมา
อ่าเล่นอ่ากลับเอาซ้ำนั่น
โอ้
ของแท้
กลับเอาซ้ำนั่น
ของแท้ค่ะ
นั่นน่ะ
เปิดตำนานปู
อ่า อืม
เดี๋ยวดวงดีเจ้า
ทำลำไยบอก
โอ้ตั้งสามปี
ไหนมา เนาะ
สายเขมร
เด้ตาม
ลำไย
ปูสายเขมร
เขมร
ไป
ถ้ำ
เออ
ปู่สายเขมร
ลำไย
บ่ต้อง
อ่า
อืม
เอาทำลำไยล่ะเอาแต่ใช้
มีสองเขมรเนี่ย
เดี๋ยวว่าดวง
เขมรพอ
ปู่สาย
ดีแล้วมัน
บ่
เขมร
ต้องมา
ต้องไปลงทำลำไย
มามาขอเขาอีกไอ้ตัว
อ่ามันมัน
โอ้ถือว่าดวงโชคดีนะครับมาเจอปู่เนาะ
เออดวงเสีย คือได้เลยสุดนี่มัน
อ่า
โอ
มันบ่เหลือเลยหรอ้
เฮ็ดให้ใจขึ้นอีกแล้ว
เออ
อืม
ให้ใจขึ้นอีกแล้ว
ได้ไปแน่นอน
เรียกว่าใครพลาดได้เลย
ได้ไปแน่นอน
ครับ
แน่นอนต้องต้องโทรไปก่อนเอาไป
แต่ไอ้เดี๋ยวยามนั่นนี่เขาเจ้าสิ เขาเจ้าสิมาหมากไม้มาเลี้ยงอยู่เด้มื้อวัน
บอกวันวัน วันจันทร์เขาเทพื้น
วันจันทร์เทพื้นเขาเจ้าสิหมากไม้มาเลี้ยงอยู่
ไปไหม วันจันทร์ไปได้
วันจันทร์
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 อืม
แต่อ่ะท้ายนั่นเขาต้องค่อยว่ากันเนาะอ่าอันนี้เอา
ครับผม
อืม
ไว้แค่วันอ่า
อื
เ
อั
เน้นที่
ม
พราะของ
นนี้เอาไว้วัน
ก็เป็นน้ำยา
เอออันนี้ไว้แค่วันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
มักหกสองปูบนหกสองพี่น้อง
เนาะขอให้สุขีสุขังสตังค์มีใช้กันเยอะๆร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์
เป็นแนวทาง
สาธ
ลอตเตอรี่เด้อช่อง
ส
ุค่
YouTube ทุกช่องเด้ออ่า
าธุสาธุ
ะสาธ
สาธุสาธุเจริญเจุริญ
สาธุครับปู่ครับสาธุครับผม
หนึ่งห้า
เพิ่งได้มาเจอเนาะค่ะ
นะคะ
เจอด้วยบังเอิญเนาะค่ะ วันนี้ปกติปู่ก็บ่ออกช่อง
สายเขมรของลำไยนะคะ
บอกแต่ไม่ออกที่ไปวัดเนาะถืกซุงวด
ไม่
เมตตาว่าหวยแล้วว่าชิปงวดก่อนป๊าบวันเจ้าเห็น
เขาได้จักล้านก็รางวัลที่หนึ่ง
สิบแปดล้านกับสิบสองล้าน
สิบแปดสิบ
ล้านที่แปดล้าน
โอ
ผู้หนึ่งสิบ้แปดล้าน
สิบแปด
ก็ไปสั่งสลา
ผู้หนึ่งสิบสองล้าน
ล้าน
ไปเบิ้งสลาที่เขาสั่งเลย
ค่ะ
เขาถูกเขา
ลองไปดู
ตามไปเด้อพี่น้อง
เขาถูกที่วัด